กูคิดให้มึงไปเลย
Good morning Good morning เสียงเจ้าเจ้าเนาะวันนี้ก็เตรียมตัวแล้วค่ะฟังอยู่ <coughs> ฟังน้องสุเทพแต่พี่จะไปธุระ ช่วงนี้ก็จะยุ่งยุ่งหน่อยนะคะ อีก ช่วงนี้ขายบ้านคนก็มาดูบ้าน <coughs> โอ้ย เอา เห็นป้ายประกาศขายบ้านไหม เอาไปแขวนหน้าบ้านเห็นไหม สู้ประขาวเฟินขายบ้านแล้วคะ ประกาศขายบ้านแล้วค่ะพี่ก็ฟังอยู่ช่วงนี้ก็จะไปติดต่อธุระหลายอย่างค่ะ ต้องคืนดิกุงคืนหลายๆอย่างนะคะ ต้อง ขายเสร็จก็จะ กลับไทยเลยค่ะก็จะกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว พูดเสียงค่อยๆหน่อยพูดแข่งกับน้องสุเทพอยู่ เทพนะกลับบ้านเรา รักรออยู่ กลับบ้านนะคะเพราะว่าเราเกษียณแล้ว เราเกษียณแล้วเราก็ต้อง เก็บของขายได้ก็เก็บของกลับบ้านเลยค่ะเก็บของเอาเท่าที่ กลับได้แต่กระเป๋าราคาแพงไม่ต้องเอากลับนะคะ ฟังเสียงอยู่นะคะ Vivi เกิดราศีเห็นไหม เสือใจดี อ๋อ ตกใจเสียง เสือใจดีบางครั้งก็ใจร้ายนะ <laughs> เสือใจดีบางครั้งก็ใจร้าย นะคะบริเวณบ้าน Vivi เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ขายบ้านแล้วเด้อเจ้า ใช่ นะคะ ไปแล้ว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  กลับบ้านเรารักรออยู่เห็นป้ายไหมเดี๋ยวเอาป้ายออกไป วันนี้บริษัทเขาจะมาแขวนป้ายไปธุระก่อนนะคะเพื่อนๆอันนี้คือป้ายบริษัทเขา จ้างบริษัทนะเขาขายให้เขาจะเอาป้ายไปติดหน้าบ้านแล้วก็คนก็จะมาดูบ้าน ช่วง นี้จะหายยุ่งๆหน่อยแต่ก็ฟัง ก็เข้าไปให้กำลังใจน้อง ทุกๆช่องนะคะไปให้กำลังใจเพื่อนๆอยู่ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆหน่อยนะคะเพราะว่า ต้องไปทำเรื่องเดินเรื่อง ย้ายประเทศ กับไทยเราเด้อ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 นางเด้อเด้อเด้อนางเด้อตื่นตื่นแล้ว ลูกชายคุณหมอรออยู่คุณหมอบอลไปดูหมอไหม ลูกๆแม่จะกลับบ้านแล้วนะ คุณกลับบ้านเรารักรออยู่ คุณหมอบอล ลูกชาย Vivi เป็นหมอจริงนะคะไม่ใช่หมอปลอม <laughs> พูดเรื่องหมอปลอม น้องสุเทพมันจะของขึ้น นะคะ ร้านก็อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลนั่นเลยค่ะไป กลับบ้านเรา รักรออยู่ ช่วงนี้ยุ่งๆหน่อยนะคะ